ยินดีนะครับที่เรื่องนี้ยุติไปได้ด้วยดี ที่สำคัญก็คือยุติความเข้าใจผิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนที่อาจจะมีอยู่ในสังคม คุณสนธิก็เป็นผู้ที่พูดในรายการแล้วมีคนฟังเยอะ พอได้ข้อมูลที่ผิดหรือคลาดเคลื่อนไปก็กลายเป็นความเสียหาย เสียหายทั้งต่อตัวผมแล้วก็เสียหายต่อต่อระบบการศึกษาทำให้ผมต้องฟ้องแพ่งคุณสนธินะครับมีการต้องไปให้ข้อมูลไปชี้แจงต่างฝ่ายต้องไปชี้แจงกันในศาล นอกจากข้อเท็จจริงจากผมแล้วก็จากพยานที่เป็นผู้เชี่ยวชาญผู้ที่มีความรู้ประสบการณ์ในทางด้านการศึกษามาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงอย่างครบถ้วนเนี่ยแล้วคุณสนธิก็พร้อมที่จะ ช่วยแก้ใน เว็บไซต์หรือใน Facebook นะครับก็เมื่อเป็นไปตามเงื่อนไขที่หารือกันกับทางศาลแล้วคุณสนธิดำเนินการทุกอย่างแล้วผมก็ได้ตัดสินใจที่จะถอนฟ้องศาลก็อนุญาตให้ถอนฟ้องนะครับ ในทางคดีก็เป็นอันระหว่างผมกับคุณสนธิก็ยุติลงที่สำคัญคือเป็นการยุติความเข้าใจผิดพลาดคลาดเคลื่อนในในสังคมในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วไม่มีใครในกระทรวงศึกษาหรือในระบบการศึกษาที่ได้ไปลบการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ออกไปจากหลักสูตรการศึกษาของของไทยนะครับ ก็จะได้ทำให้เป็นที่เข้าใจทั่วกันผมก็ต้องขอขอบคุณคุณสนธินะครับที่เป็นผู้ที่มีสปิริตฟังข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขให้ถูกต้องนะครับต้องขอบคุณด้วยด้วยใจนะครับการศึกษาวิชาประวัติศาสตร์เป็นเรื่องสำคัญของเด็กเยาวชนของประชาชนทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นการที่กล่าวหาว่าเป็นเป็นผู้ไปยกเลิกการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์มันจึงเป็นความเสียหายอย่างมากอันนั้นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมต้องฟ้องคุณสนธิส่วนเรื่อง การเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ในปัจจุบันเป็นยังไงเนี่ยความจริงผมทำหนังสือเล่มหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา เมื่อหลายปีมาแล้วก็เคยพูดไว้เดี๋ยวนี้ก็ยังเห็นอย่างเดิมนะครับก็คือว่าการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ในหลักสูตรการศึกษาของของบ้านเราเนี่ยควรจะส่งเสริมให้มันเข้มข้นขึ้นเด็กหรือผู้เรียนเนี่ยสามารถจะหาความรู้จากแหล่งความรู้ต่างๆที่กว้างขวางมากขึ้นเช่น ได้เรียนรู้จากนักประวัติศาสตร์ที่หลากหลาย หาข้อมูลที่กว้างขวางเพราะเดี๋ยวนี้การศึกษาวิชาประวัติศาสตร์ถ้าเป็นวิชาประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับภูมิภาคก็ดีเกี่ยวกับทวีปหรือเกี่ยวกับประเทศต่างๆสามารถหาแหล่งความรู้ที่กว้างขวางได้แล้วก็การเรียนวิชาประวัติศาสตร์ไม่ควรจะเรียนกันแบบให้ท่องจำ นะครับแต่ว่าต้องเรียนแล้วให้รู้จักคิดวิเคราะห์เพื่อที่จะทำให้พัฒนา ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ของเด็กหรือของผู้เรียนได้ อย่างนี้ความจริงผมต้องการส่งเสริมให้เป็นอย่างนี้ด้วยซ้ำแต่ว่าตอนที่มีหน้าที่นี่อยู่เพียงสั้นๆจึงไม่มีโอกาสที่จะปรับปรุงแก้ไขหลักสูตรการเรียนการสอนวิชาใดเลย